โกอินเตอร์ไปอีกขั้นแล้วนะคะสำหรับไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตค่ะ Red Velvet ที่ได้มีโอกาสร่วมพากย์เสียงในภาพยนตร์แอนิเมชัน Trolls World Tour หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆนะคะ จากการที่ได้ยินเพลงนะซิมซลบิมค่ะ ปรากฏอยู่ในตัวอย่างหนังด้วย แถมงานนี้นะคะไม่ใช่แค่พากย์เสียงธรรมดาธรรมดาค่ะ สาวๆ ทั้ง ห้า คนเขามีคาแรคเตอร์ในหนังเป็นของตัวเองด้วยนะคะ แต่ละตัวก็จะแสดงถึงเอกลักษณ์ของสมาชิกแต่ละคนค่ะ ก็คือเบบี้บันกมโดริ วานี่ อารี และคิมเปติสโดยทั้งหมดจะรับบทเป็นแก๊งนักร้องเคป๊อปที่จะมาร่วมสร้างสีสันให้เรื่องราวของแก๊งโทรสนุกสนานมากขึ้น โดยล่าสุดค่ะเวนดี้นักร้องเสียงหลักของวง ได้รับเลือกให้พากย์เสียงเป็นป๊อปปี้นะคะ ตัวละครหลักของเรื่องในเวอร์ชั่นเกาหลี คู่กับหนุ่มโรวูนจากวง เอส เอฟ ไนน์ ที่จะมาพากย์เสียงแบรนช์เป็นตัวละครหลักอีกตัวของเรื่องด้วย นอกจากงานพากย์เสียงแล้วนะคะ สาวๆ Red Velvet ค่ะ ยังได้ร้องเพลง Just Sing เพลงประกอบภาพยนตร์ร่วมกับศิลปินชื่อดังเช่น Justin Timberlake Anna Kendrick และ Kelly Clarkson ด้วย โดย Trolls World Tour ค่ะ เป็นหนังแอนิเมชันภาคต่อที่เล่าถึงเรื่องราวของชาวเผ่า Trolls ซึ่งกระจายตัวอยู่ทั่ว หก ดินแดน และชื่นชอบดนตรีที่ต่างกัน แล้วก็ยังเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องแรกนะคะ ที่เข้าฉายในระบบวิดีโอออนดีมานด์ผ่านทาง Amazon Prime Video iTunes แล้วก็ Google Play หลังโรงหนังทั่วโลกปิดตัวเพราะการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
It's pronounced Tresillo. If you want him.